สิ่งสาคัญที่ลูกค้าอยากได้นะครับคือความเร็วครับพอทำไม่ทันเนี่ยนะครับคุณก็เสียลูกค้าไปทันทีชั้นแอันนี้ก็คือว่าสามารถไปคอนฟ lict ได้ใน messenger ของคุณแต่อันเนี้ยทันแน่นอนนะครับการรีวิวมีค่ามากกว่าการโฆษณาอีกท่านรีวิวดีปุ๊บได้5ดาวปุ๊บผมมีความแนวโน้มที่จะซื้อเลยสวัสดีครับพวกผมไมคกี้เจซีนะครับกับสารดีบนโลกออนไลน์นะครับวันนี้นะครับพบกันใน ep สามนะครับเราจะพูดถึงมารู้จักลูกค้าบนโลกออนไลน์กันนะครับ ลูกค้าบนโลกออนไลน์เราเนี่ยนะครับนอกจากซื้อสินค้าดีแล้วนะครับราคาถูกแล้วสร้างความแตกต่างแล้วสิ่งสําคัญนะครับจำไว้ครับสิ่งสําคัญที่ลูกค้าอยากได้นะครับคือความเร็วครับเร็วในเรื่องอะไรครับตอบเร็วนะครับให้ข้อมูลเร็วซื้อขายเร็วนะครับส่งเร็วแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับลูกค้าโอนเร็วมาก็ได้ยิ่งดีนะครับส่วนวิธีการเนี่ยนะครับทำยังไงนะครับว่า การตอบเร็วถ้าสมมุติคุณไม่ว่างหรือคุณไม่อยู่เนี่ยนะครับเขาบอกเลยว่า15นาทีเท่านั้นนะครับเวลาลูกค้าจะพิมพ์เมสเซจอะไรนะ inbox มาหาคุณแล้วถ้าคุณไม่ตอบเนี่ยคือคุณเสียลูกค้าไปเลยถือว่าคุณตอบช้าละเสียโอกาสแล้วแต่วันนี้นะครับเราจะพูดถึงวิธีถ้าคุณไม่อยู่แล้วคุณมีลูกค้าเยอะตอบไม่ทันเราจะไปสร้างวิธีการโดยการทำแชทบอทนะครับแชทบอสนี้ก็คือว่าสามารถไปคอนฟิกได้ใน m e s s e n g e r ของคุณหรือใน i n s t a สแกมของคุณให้เขาสามารถตอบเป็นชื่อลูกค้าหรือตอบโปรโมชั่น หรือจะเป็นชุดคําถามว่กคุณต้องการสนใจเรื่องนี้ใช่ไหมคะต้องการสินค้าน,นี้ใช่ไหมคะหรือสอบ่ยสอบถามเกี่ยวกับลูกค้าอะไรก็ได้นะครับส่วนวิธีทำนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าทําอย่างไรส่วนการตั้งค่าในการตอบแบบออโต้นะครับใน messenger ก็มีขั้นตอนดังนี้นะครับจากหน้าเพจคลิกที่แถบกล่องข้อความด้านบนพอคลิกเสร็จก็ตอบกับแบบโรมาสเลือกคาถามที่กําหนดเองคลิกแก้ไข พิมพ์ชุดคำถามที่ลูกค้าชอบถามบ่อยๆและพิมพ์คำตอบของคำถามเหล่านั้นไว้รอเลยเมื่อลูกค้าถามระบบจะตอบอัตโนมัติมีโนต้ตนะครับการตั้งชุดคำถามที่กำหนดลูกค้าจะเห็น2-4คำถามเท่านั้นหากเราพิมพ์เกิน4คำถามระบบจะใช้วิธีการสุ่มคำถามเข้ามาแสดงพอคุณทําการตั้งค่าอัตโนมัติเสร็จนะครับคุณก็ไม่ต้องวอรรี่นะครับว่าลูกค้าจะมาตอบคุณแล้วคุณจะตอบไม่ทันนะครับเพราะถ้าไม่ทันเนี่ยนะครับคุณก็เสียลูกค้าไปทันทีแต่อันเนี้ยทันแน่นอนนะครับ ล้วอย่าลืมนะครับพอตอบเสร็จดูแลลูกค้าเสร็จคุณต้องให้ลูกค้ามารีวิวการรีวิวมีค่ามากกว่าการโฆษณาอีกนะครับลูกค้าจะเชื่อคํารีวิวมากกว่านะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเวลาผมไปดูหรือจะไปซื้อของเนี่ยผมอ่านรีวิวเป็นอย่างแรกนะครับถ้ารีวิวดีปุ๊บได้5ดาวปุ๊บผมมีความแนวน้มที่จะซื้อเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเก็บความรู้ดีๆนี้ผมอยากให้คุณเอาไปใช้ลองไปปรับดูว่าอ้เพจของคุณเนี่ยสามารถที่จะดูแลลูกค้าตอบแจ้ลูกค้าให้เร็วได้อย่างไงนะครับ แล้วนี่คือคีย์บิสเนสในการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นะครับแล้วก็ใน้อีพีหน้าผมจะมาสอนอะไรนะครับติดตามชมนะครับเป็นเรื่องเทคนิคของการทำ a c e b o o o บนโลกออนไลน์โดยที่ไม่ได้ใช้เงินทุนอะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามผมด้วยนะครับ